ขึ้นมาขึ้นมา
บ้านสามนี่ให้เขามีการ
เออ
เป็ดอร่อยมาก
หาฉ่ายเขาเป็นคนจีนกินเจ
เป็ดอร่อย หรือว่าหิวข้าวไม่รู้นะ
อาจจะหิวข้าว เอาถุงคืนอาพามา
อืม เออ
การมานี่
Away from me.
บอยเลยบอยตรงหลังลงเมื่อเออ
Away from me.
เราไม่ได้เอาชามมานะ
บ้านแรกที่เราไปอะนะตุ๊กตาเขามีห้องน้ำอยู่ข้างนอก ที่จริงมันใช้สะดวกไม่ต้องเข้าไปในบ้านเขานะ
Nothing. Nothing.
แล้วห้องน้ำก็ดีด้วย
Nothing.
บ้านนั้นบ้านสองเนาะ
เป็นไงวิทนี่ฉัน
บ้านนี้บ้านสาม
ผมเอาถุงมาให้อา
กลางป่าเลยทีเดียว
บ้านนี้บ้านสาม
ตุ๊กตาต่อ
เออ ออกมา
บ้านสามไม่ต้องทำ
แล้วโยนขึ้นมาข้างบน
ไหนขืนเป็ดผมอ่ะ
อาภาจะทำให้
อะไรเนี่ย
มานี่
โอ้ยกลางแดดเลยแท้หลบแดดไม่ได้เหรอ
แบบไหน หันขึ้นมาก็ได้หันขึ้นมาก็ได้
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไหม
ตุ๊กตาบ้านเธอกิน
ไม่ขึ้นแบบนั้นดิ
ของ